ไปให้ทหารที่เขาไปรบที่ชายแดน เอา power bank ยี่สิบ อันครับ เห็นโพสต์ประกาศจากเพจนาถะว่าอยากได้ power bank หรือว่าเสื้อผ้า เดี๋ยวเราจะไปหาซื้อ power bank แล้วเพราะเขาต้องการด่วนและต้องการจำนวนมาก แล้วก็จะช่วยหา power bank ในจำนวนที่เราสามารถช่วยหาได้ เรามาที่เสือป่าได้ power bank ที่ดีๆหน่อย แล้วก็สามารถใช้งานได้หลาย ๆ อุปกรณ์ หลาย ๆ หัวพร้อมกัน ไปให้ทหารที่เขาไปรบที่ชายแดน เอาไปเลยครับ แนะนำตัวไหนดีครับ เอาดีๆหน่อย แล้วก็ใช้ได้นานๆหน่อยเพราะว่าเอา power bank ยี่สิบ อันครับ ใช้งานได้เลยฮะ
ใช่เสียบใช้ได้เลย
โอเคได้เผื่อเขาเอาไปใช้แล้วเขาต้องใช้เลยไง อันนี้คือหูฟังเหรอ ให้หมดนี้เลยเหรอ อุ้ยขอบคุณครับ มันเขาให้มาเป็นแพ็คแบบนี้เลยทุกคน น่ารักเนาะน่ารักมาก อ๋อของถมคอนเนอร์ใช่ไหม อุ้ยแถมสายชาร์จมาให้ด้วย นอกจากหูฟัง อุ้ยขอบคุณครับ
มีทหารใช้ไอโฟนแน่นอน
เออผมก็ว่าแถมเยอะมาก เอาไปให้เขาหมดเลย
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวผมไปให้เขาเลยเนี่ย เดี๋ยวจะขับรถไปให้เขาเลยดูเยอะมาก คุณนะครับ
ครับครับ
ได้ power bank มา ยี่สิบ อัน แล้วก็ทางร้านเขาแถมสายชาร์จทั้ง iPhone ทั้ง Android มาให้ แล้วก็มีแถมหูฟังมาให้ด้วย น่ารักมากดูดิ โอ้ยสุดเลยทุกคน ไปกันเลยจ้า มีคนเอาของมาร่วมบริจาคเต็มเลยทุกคน โอ้ของเยอะมาก ของเยอะมาก power bank แล้วก็อันนี้เป็นพวกหูฟังกับสายชาร์จแบงค์มันจะเป็นสองหัว ชาร์จได้ประมาณสามครั้งแล้วมันมีอันนี้เต็มแบตเต็มมาให้เลย